สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านครับทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนเก่าที่คอยติดตามกันมาตลอดแล้วก็เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้า มาชมในช่องของผมนะครับ วันนี้เรามาพบกับช่องเกษตรพอเพียง อย่าเพิ่งตกใจแล้วครับ <laughs> หรือว่าหาว่าผมไปเปิดช่องใหม่อีกช่องนะก็ช่องเดิมนะครับ ก็คือช่องเดิมก็คือช่องตั้มออร์แกนิก วันนี้ก็มาเปลี่ยนชื่อเนาะมาเปลี่ยนชื่อ ให้มันตรงกับที่เราทำเนี่ยที่เราทำปลูกผักปลูก พริกปลูกมะเขือปลูกอะไรต่างๆเนี่ยที่เราทำอยู่ที่บ้านเนี่ย นะครับก่อนอื่นก็ออกตัวก่อนนะครับผมไม่ได้มีความรู้ เก่งกาจมากมายไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตร ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน นู่นด้านนี่นะครับแต่ว่าอาศัยใจครับ ใจรักที่อยากจะปลูกก่อนอันที่หนึ่ง นะที่ที่ที่มาทำ ประเด็นที่สองก็มันเกิดสาเหตุจากการระบาดของโรคโควิด เอ่อเมื่อเมื่อสองปีปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็มาเริ่มดำเนินการทำพวกเนี้ย ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะ แล้วก็มาเริ่มทำ YouTube เมื่อปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็หมายความว่า เราทำไปแล้วเนี่ยก็เลยมาอยากมาถ่ายทอดนะให้เพื่อนๆให้พี่ๆน้องได้ดูว่าอ๋อปลูกแบบนี้ก็ได้ปลูกแบบนี้ก็ได้ปลูก แบบนี้ก็ได้กินนะพื้นที่เรามีน้อยเราใส่แค่กระถางล็อกบล็อกแป๊ก ใส่กระมังถังเปก็สามารถที่จะปลูกผักกินได้เนาะ เมื่อกี้เกริ่นนำไปแล้วว่าผมไม่ได้มีความรู้องค์ความรู้อะไรมากมาย ผมก็จะไปติดตามช่องต่างๆนะช่องต่างๆที่เขาทำกันอยู่เนี่ยที่เขาทำมานานมีผู้ติดตามเป็นเรือนแสน เป็นหลักหมื่นเป็นหลักแสนเนี่ยเดี๋ยวผมก็ดูหลักๆก็จะมีสี่ช่อง หลักๆเลยนะครับก็จะมีช่อง วิถีไทย Channel วิถีไทยพี Channel เนาะช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อย ช่องป้ากิ๊กทำสวน แล้วก็ช่วงแม่ก้อยแม่ก้อยพาทำเนี่ย สี่ช่องหลักที่ผมจะดูจะดูแนวทางเขาทำว่า พื้นที่ที่ที่ดูเนี่ยเพราะว่าอย่างบ้านของครูสวัสดิ์ก็ ก็คงจะเป็นอาจารย์เป็นครูที่สอนหนังสืออยู่เนาะเขาก็ใช้พื้นที่บริเวณบ้านเหมือนกันทำ มันก็คอนเซปต์หรือมันความแนวคิดอะมันตรงกัน นะของป้ากิ๊กทำสวนก็ทำบริเวณในบ้านเหมือนกัน ใช้บริเวณในบ้านที่ไม่มากนัก นะไม่มากนักผมเคยดูคลิปหลายคลิปอะ คุณป้าก็บอกว่าพื้นที่ในบ้านแค่เหลือพื้นที่แค่ยี่สิบสามสิบตารางเมตรแต่ตารางวาเขาก็ปลูกผักได้หลากหลาย นะช่อง วิถีไทย Channel ก็ใช้วิธีทำในบ้าน นะทำในบ้านเหมือนกัน เราไปดูของ แม่อะไรนะแม่ก้อยแม่ก้อยพาทำ อ๋อแม่ก้อย นะช่องแม่ก้อยก็เขาก็ทำเป็นผู้หญิงด้วย นะเขาก็ทำปลูกปลูกผักปลูกนู่นปลูกนี่เขาก็สามารถที่จะ มีพืชผักไว้กินในครัวเรือนมีพริกมีมะเขือมีมัน มีมะนาวมีชะอมโอ้ยหลากหลาย ดูแล้วมัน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 หลากหลายแล้วก็ ไปดูเอาความรู้แล้วก็เอาแนวคิด ทั้ง สามสี่ ช่องเนี่ยนะผมก็จะเอามาประยุกต์ใช้เนาะ ประยุกต์ใช้ เอามาดัดแปลงเอาเอามาเลียนแบบมากครับบอกตรงๆบางทีก็เอามาเลียนแบบเลียนแบบในการปลูกนะครับ อ๋อวิธีนี้มันดีอ่ะมันได้ผลนะ นะครับยุคปัจจุบันเราต้องไปดูเรียนรู้ ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรทางลัดเนาะ บางทีเราต้องมานั่งทดลองเองอะไรเองกว่าจะบรรลุสำเร็จมันก็จะช้า เพราะนั้นของพวกนี้เราจะต้อง ได้ผลไวได้กินไวเพราะเราต้องกินต้องบริโภคต้องใช้มันทุกวัน หลายอย่างก็ไปดูของเขามาเราก็มาปรับปรุงของเรา เออเราทำแบบนี้เออมันไม่เข้าท่าเนี่ย ทำแบบนั้นมันได้ผลเนี่ยแบบนี้ช่องนี้ไม่ได้ผลแบบนี้ไม่ได้ผลเราก็เอามาเลียนแบบนะครับก็อยากจะฝากฝาก เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะทั้งเก่าทั้งใหม่ นะทั้งขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับที่มาให้กำลังใจ นะของช่อง ตั้มออร์แกนิกอันเดิมแต่อันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นช่องเกษตรพอเพียง ซึ่งมันจะโดนและตรงใจแล้วก็ตรงใจผมด้วยนะครับที่ที่เราทำทุกวันเนี่ยก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนชื่อดีกว่าก็ตอนแรกก็ กะจะไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าคนก็รู้จักในช่องในนามตั้มออร์แกนิกละ แต่ก็ได้แจ้งไปที่ เพจชุมชนแล้วเนาะว่าผมได้ได้เปลี่ยนช่องไปแล้ว ครับอย่างไรก็ฝาก ติดตามช่องเกษตรพอเพียงหรือช่องตั้มออร์แกนิกเดิมนะครับ นะครับท่านใดที่เคยติดตามมาก็ฝากติดตามกันต่อๆไปนะครับแล้วก็ผมก็พยายามที่จะ นำเสนอผลงานการทำงานทำสวนเนี่ยมันบางทีอาจจะไม่ไม่ได้ตั้งคอนเทนต์ไว้ต้องทำอะไรแต่ว่าวันนี้จะปลูกอันนู้นอันนี้เนี่ยก็เลย เอามาถ่าย นะมาถ่ายให้ดูนะครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวก็ ผมก็จะพาท่านมาปลูก ผักกาด กวางตุ้งกับผักคะน้าฮ่องกง ครับเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยครับ สำหรับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็คงจะ เคยได้ชมคลิปแล้วนะครับเกี่ยวกับการปลูกผักกาดในตะกร้าเนาะ ตอนนี้มันหมดไปละนะครับมันหมดรุ่น ก็ทั้งไปเก็บกินเอง เอาไปแจกเพื่อนบ้านมั่งไปแบ่งปันคนนู้นคนนี้มั่งนะครับแล้วก็มันหมดรุ่นไปวันนี้ก็จะมาปรุงดินใหม่ เพื่อจะเติมเติมลงไปในตะกร้าพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีตะกร้าใหม่เพิ่มอีก อีกทั้งสองตะกร้านะครับตอนนี้เราก็จะไม่ปลูกผักกาดทั้งหมด เราก็จะปลูกทั้งผักกาดแล้วก็ คะน้าฮ่องกงนะทั้งสองพืชทั้งสองอย่างผักทั้งสองชนิดก็จะปลูกในพื้นที่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีวิธีการปรุงดินกันก่อนนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็ได้เตรียมดินปลูกไว้สี่ถุง นะดินปลูกไว้สี่ถุงก็ ดินปลูกเจ้าเนี่ยมันก็จะมีทั้งแกลบมีอะไรนะแต่มันดินมันเยอะไปหน่อย นะครับมันจะค่อนข้างจะเป็นดินผสมทรายนะเป็นดินผสมทราย แต่เวลาเรารดน้ำไปเนี่ยเวลาเราไปเอาเนี่ยไปปลูกเพียวๆเนี่ยมันจะแน่น นะครับวันนี้ผมก็จะเติม จะเติมปุ๋ย มูลมูลไส้เดือนเนาะ มูลไส้เดือนไปหนึ่งกระสอบ นะครับผสมก่อนนะครับผสมมันเข้ากันก่อน ทั้งดินปลูกที่มีอยู่แล้วก็ มูลไส้เดือน นะปุ๋ยมูลไส้เดือน นะครับ วันนี้จะใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนเนาะพอดีสั่งมาละ ของผมก็มีปุ๋ยหมักขี้วัวก็มีแต่ว่าจะใช้นี่ก่อน นะครับ ครับขั้นตอนนี้ก็จะมาพรวนใน ตะกร้าก่อนนะครับพรวนดินในตะกร้ามาก่อน ในดินเดิม จะกวนดินเดิมก่อนนะครับ เขี่ยเขี่ยนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาดินใหม่มาเติม หลังจากที่ เตรียมดินเสร็จก็จะ ตอกหลักมานะครับ จะตอกหลักเพื่อเราจะเอา เอาอะไรสแลนสแลนนะมามาขึง เพื่อพรางแสงไม่ให้ผักมันสลบ เพราะผักมันต้นเล็ก ผัก ครับตอนนี้ก็ถึง ขั้นตอนที่เราจะปลูกแล้วครับ ก็นี่จะปลูกผักกาดครับผักกาด กวางตุ้งก่อนนะครับเพราะว่า กล้าเนี่ยไปซื้อมานะไปซื้อเขาที่เขาเพาะมา ก็ไม่ได้เพาะเองนะครับ งวดนี้เพาะไม่ทัน ก็ซื้อเข้ามาก่อน เพื่อเราจะปลูกไปกินเนาะ งวดนี้เพาะไม่ทัน ในตะกร้านะครับ เพื่อนๆมีฟางก็เอาฟาง มาคลุมด้วยนะครับถ้าไม่มีฟางก็หญ้าแห้ง หญ้าแห้งก็ดูนะที่มันไม่มีเมล็ด ก็เพื่อรักษาความชุ่มชื้นเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมเสร็จเรียบร้อย หลังจากที่ปลูกไปนี่ ก็ปลูกพืชไปผักไปอยู่สามอย่างนะจะมี กวางตุ้งคะน้า ฮ่องกงแล้วก็สลัด นะครับอันนี้ก็จะปลูกอย่างละอย่างละแถว ก็เพื่อที่เอาไว้ที่ เราจะไว้กินในครัวเรือนแล้วเนาะคราวที่แล้วปลูกผักกาดปลูกเยอะไป นะครับปลูกเยอะไป แต่ว่านี่หลังจากปลูกเสร็จ ก็เอาสแลนมาคุม นะคุมเพื่อพรางแสงนิดนึง นะเพราะว่า แดด กลางวันมันร้อนตรงนี้มันแดดเยอะนะครับเปรี้ยง นะครับก็จะคุมมีสักสี่สามสี่วันห้าวันแล้วแต่ ดูที่ผักของเราติดก่อน นะถ้าผักของเราติดดีสู้แดดได้แล้วก็ ก็จะเอาโซแลนออกนะครับ ช่วงนี้ก็จะอนุบาลลดนงลดน้ำดูไปก่อน ก็ เอาไว้โอกาสต่อๆไปก็จะอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ก็คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับ ฝากพี่น้องเรา นะท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่น้องที่เข้ามาชมแล้วท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามในช่องเกษตรพอเพียงด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ ต่อท่านผู้อื่นก็ฝากกดแชร์ไปยังญาติพี่น้องเพื่อนๆที่เรารู้จักเพื่อที่จะได้ ให้ท่านอื่นได้รับชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ